บรรยากาศหมอลำเลิกครับ
เขาอยู่ข้างหน้านู้น
ป้ายว่าสาขาอิสรภาพ ยี่สิบแปดเซเว่นแต่ไม่รู้ว่าซื้อเป็นไชายหรือว่าจะของเปิด
ไปแล้ว
พอดีว่ามันมี
นี่บรรยากาศหลังหมอลำเลิกนะครับหกทุ่มกว่า ครับ
ไทยรัฐทีวี และรายการตลาดสดสนามเป้ามาแล้ว ทั้งสามรายการการันตีมาแล้วว่าอร่อยจริง สมคำล่ำลือ เรามีบริการความอร่อยแก่ท่านเป็นประจำที่ตลาด
ไก่เนื้อทอง ทองม้วน <laughs> ของขายก็ยังพอมีอยู่ครับ
นี่ซื้อหมึกสามให้เธอ หกสิบบาท
ว้า มี
แล้วปลาหมึกนะผม ผมผมไม่ซื้อร้าน
มีมีข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
ถ้าร้านนี้อยู่ผมก็ขายไม่ได้
อ่า
ร้านร้านที่เขามาอยู่นี่ใช่ไหมหมึกคนละเกรดเลย อันนี้
ก็เป็นว่าหิวข้าวครับ
นี่นี่เขาแบบเหมือนเจ้านี้เก่าเจ้าใหญ่อะ
ข้าวเหนียวสองห่อนะพี่
ป้าเอ๋อะแบบนี่งานงานเนี้ย อยู่ติดกับหอยทอดเนี่ย เนี่ยคนมาซื้อกันเรื่อยๆเลย แล้วข้าวหมึกเขานะข้าวหมึกเขารู้เลยดูมีเกรดกว่าไอ้นั่นข้าวหมึกแม่ง
เท่าไหร่พี่
เนี่ยไม้ละสี่สิบไม้ละแปด
เท่าไหร่ครับ ปกติเลิกเลิกดึกอย่างนี้ไหม
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เดิน
เหรอ
เดินผ่านก็
นึกว่ามีเฉพาะหมอลำเลยเลิกดึก
ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อเย็นเขาพอขายได้หรือเปล่าแต่ถ้าอยู่เวิร์กเนี่ยผม
ที่จริง ตอนตอนหัวค่ำกลางวันคนเยอะนะครับผมมาแล้วทีหนึ่งเดินเบียดเบียดคน
ก็มันห่างกันนะ ก็มันที่อย่างเงี้ยอยู่ซอยเดียวเองเขาเห็น
ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว <laughs> ครับ หิวข้าวครับ <laughs> ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
ต้องอะไรครับพี่
อ่าลองกดดู
มีมีเกี่ยวอาหารไหมพี่หรือว่าท่องเที่ยวเดียว
มีท่องเที่ยวหมอลำเปตองแล้วก็ เพื่อนบ้าน
กี่กี่ร้านนับแล้วพี่
ไม่มี <laughs> คนติดตามมึงสองหมื่นกว่าเอง
<laughs> เดี๋ยว มัน เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆแหละพี่
เหรอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวกับอาหาร
อ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ดูอย่างคันเลนเป็นไงมาแบบ no name no name ทุกวันนี้แป๊บเดียวขึ้นมาสามล้านแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> เหรอ
ขึ้นมาสามล้านแล้วก็คนมันเหมือนกำลัง fever ไง
เหรอ
ของเขาเน้นท่องเที่ยว adventure ไงฮะตอนนี้ก็อุทยานไออธิบดีอุทยานเขาก็เหมือนเขาให้เป็น brand brand ambassador เลยเพราะว่าเพราะเวลาเขามาเนี่ยใครก็อยากดูเขา
อืม เขาเขาก็ทำตัดต่อคลิปเป็นด้วยของผมไม่เก่งครับ
เก่งเก่งเด็กเด็กรุ่นใหม่พวกนี้จ้างแพง
นะ
ใช่ไหมฮะก็เนี่ยผมก็ดูหลักๆเลยนะผมตอนนี้ผมดูพวกต่างชาติก็มีคันเลนแล้วก็มี บี เค เค ที่เขามาถ่ายคนเกาหลีนะเขามาถ่ายเมืองไทย ก็ท่องเที่ยวกับกินอย่างเดียวพี่
ผมก็ครบทุกจังหวัดแล้วแต่ก็
ใช่ไหมฮะ
แค่นั้นแหละ
มันมันต้องหาจุดอะไรที่แบบมันเรียกคนหน่อยพี่ใช่ไหมแต่ค่อยๆไปพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็นั่นเองอ่ะคนมันผมว่าทุกวันนี้เห็นช่องช่องใหม่ๆขึ้นมาก็เข้าไปดู
ครับ ครับ
ท่องเที่ยวอาหารนะใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องมาบ่อยๆพี่ต้องมาหลายๆวันหน่อย <laughs> ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> จัดวันแรกก็คนเยอะเหมือนกันเนาะ
วันแรกไม่ค่อยเท่าไหร่เยอะ
ร้านก็เยอะครั้งแรกครั้งแรกร้านก็เยอะมาก
อ๋อครั้งแรกครั้งแรกใช่ใช่ผมดูแล้วครั้งต่อไปก็น่าจะเยอะกว่านี้ร้านค้าก็เยอะกว่านี้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ อันนั้นนี่หกทุ่มกว่าเลยนะครับที่ผมเดินอยู่นี่หกทุ่มกว่าแล้ว ปลาหมึกเขาทำไว้อย่างนี้เลย ตัวยี่สิบบาท <laughs> มีเนื้อทอดด้วยเอา ทอดก็มี <laughs> แซวครับ <laughs> ข้าวเหนียวหมูย่าง เดี๋ยวนี้ไข่ข้าวทำอย่างนี้แล้วครับ น้ำจิ้มก็ต้องเด็ดเผ็ดสะได ที่จริงตอนหัวค่ำเดินไม่ได้นะครับ คนเบียดกัน <laughs> ผมเคยเดินมารอบหนึ่งแล้วผมไม่ถ่ายเลยคนมันเยอะครับ มันชนแต่คนก็เลยไม่ถ่าย ปลาหมึกก็เยอะเหมือนกันหลายเจ้า หลายเจ้าอยู่ ก็ คงไม่เดินวกไปทางโน้นนะครับ มีงานธรรมศาสตร์แฟร์ ครั้งแรกนะ อันนี้ดึกแล้วนะครับ หกทุ่มกว่า คนก็เลยดูดูมันน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมจะเดินลัดใส่ทางรถ เนี่ยโซนนี้เป็นของร้านดังพวก ติ๊กต็อก นะ ที่ดังๆ เดี๋ยวผมจะเดินไปใส่รถเลย ผมว่าผมก็จอดรถอยู่ที่ก็จะว่าเปี่ยวไม่เชิงครับ มันก็ในธรรมศาสตร์ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะไปดู อันนี้ก็ อาจจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลัดใส่ทางดูขยะครับ เดินลัดใส่ทางรถผมอยู่เลย